โบกมือลา เสียงเพลงครวญมาต้องลาแล้วเพื่อน พี่จะลาเลือนปากเพลงคอยย้ำเตือน หวนให้ จากกัน
ก็ขอแสดงความยินดีกับลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของปีการศึกษา 2556 ทุกๆคนที่จะจบการศึกษาในปีนี้ โดยภาพรวมแล้วผอ.รู้สึกภาคภูมิใจกับนักเรียน ปีการศึกษา 2556 มาก หนึ่ง เรื่องพฤติกรรม ไม่มีปัญหาให้ผอ.ได้แก้ไขตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา แล้วก็ที่ภาคภูมิใจอีกลำดับที่2ก็คือ ผลการสอบโอเน็ต ปีที่แล้วเราสามารถ มีค่าเฉลี่ยทั้ง8สาระสูงกว่าระดับประเทศ ปีนี้ก็เช่นกันเพียงสาระเดียวที่ภาษาอังกฤษเรา อาจจะด้อยในแค่จุดเท่านั้นนะซึ่งก็คิดว่าโดยองค์รวมเราก็สูงกว่าระดับประเทศเหมือนกับปีที่แล้ว แล้วก็ เรื่องที่3เราสามารถ เป็นส่วนหนึ่งของ การเป็นตัวแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 จำนวน 21 รายการที่ไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเราก็สามารถหลุดไประดับประเทศอีก2รายการ แล้วก็ อันดับที่ 4 คือความภาคภูมิใจของ ผลการสอบโอเน็ต ในวิชาคณิตศาสตร์ ปีก่อนนี้เราได้100 คะแนนเต็ม1คน ปีที่แล้วได้1คน แต่สำหรับปีนี้รุ่นพวกเรา มีคนได้เต็มอยู่ตั้ง3คนนะครับเพราะนั้นก็ เป็นความภาคภูมิใจของคณะครูผู้อำนวยการทั้งหลายทั้งปวงนะ ในอนาคต ได้ครูดีแล้วก็ต้องตั้งใจเรียน ได้เพื่อนดีก็ต้องคบ สบโอกาสก็ไขว่คว้า ก็ขอให้ลูกๆทุกคน เดินทางสู่ฝั่งฝัน ให้ประสบความสำเร็จและโชคดีทุกๆคนสวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ไว้วางใจเลือกให้ข้าพเจ้าเป็นประธานนักเรียน และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูทุกท่าน ที่ตั้งใจอบรมสั่งสอนพวกเรา เสมือนหนึ่งพวกเราเป็นลูกหลาน ตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้โดยไม่ปิดบังอำพรางทำให้พวกเราได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ ที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนำไปประกอบอาชีพ และนำไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ และผู้ปกครองทุกท่าน ที่กรุณาทุ่มเทเสียสละเพื่อพวกเรามาโดยตลอด และสุดท้ายขอให้มิตรภาพที่พวกเรามีให้กัน เป็นจุดเริ่มต้นของความรักและความผูกพันตลอดไปค่ะ
ผมดีใจนะครับที่ได้มาเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ก็ขอขอบคุณสวรรค์นะครับที่ทำให้พวกเราเจอกัน
ขอบคุณสำหรับคุณครูที่อบรมสั่งสอนที่ให้ความรู้แก่หนูและเพื่อนๆ
ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ที่สั่งสอนหนูมาตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทำให้หนูรู้จักมิตรภาพ
ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านเป็นอย่างสูง ที่มีความรักความห่วงใย และได้สั่งสอนให้หนูเป็นคนดี
หนูจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ ถ้าหนูขึ้นม.1 ไป ถ้าเกิดว่ามีอะไรเรียกใช้ศิษย์เก่าคนนี้ ก็ขอให้เรียกใช้มาได้เลยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ผมได้มาอยู่นี่2 ปี ผมขอขอบคุณคุณแม่ที่ให้โอกาสผมได้อยู่โรงเรียน และผมขอขอบคุณโรงเรียน ขอบคุณคุณครูเพื่อนๆที่ใจดีกับผม สวัสดีครับ
ทุกคนตลอดกาล